เลยครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับ
จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์
ครับผม
ต้องบอกว่ามีโปรแกรมอีกแล้ว
ครับครับ
เจอคู่ปรับ คนเดิมแต่ว่าครั้งก่อนไม่ได้ชกกัน
ครั้งที่แล้วชวดไปครับ
อ่ารอบนี้ก็ได้เจออยู่แล้วนะ
ครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนนี่อยากอยากดูเลย
ครับ
อย่างไรบ้างเจอกับโฟกัส
ก็รู้สึก ก็รู้สึกดีครับที่ได้เจอกับน้องครับ
อืม
ก็อยากอยากชกกับน้องนะครับก็น้องฝีมือแล้วก็น้องกำลัง ฟอร์มสดด้วยครับตอนนี้
อืมห้าไฟต์หลังสุดเขานี่ชนะรวดเลย
ครับ ครับผม
มาช่องเจ็ดนี่เขายังไม่แพ้ใครเลยสามไฟต์หลัง
ใช่ครับ
แล้วเราอะยังไงบ้างสามไฟต์หลังน้อง
สามไฟต์หลังก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ
อืมไฟต์ล่าสุดเราชนะใครไหม
ชนะตรงซับครับที่อตกครับ
ยังไงบ้างนั้นชนะด้วยลูกไหน
ครับก็ชนะชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนอืมก็มาวันนี้ก็มาเจอทางด้านของ
ครับ ครับ
เจ้า
โฟกัสครับ
โฟกัส มีลูกไหนที่กังวลบ้างเนาะ
ก็ถามว่ากังวลไหมก็ไม่ครับก็ชอบครับ
อืมก็ชอบ
สไตล์การชกครับ
เราก็ได้ศึกษาดูเทปไปแล้วแหละ
ครับผม
ไฟต์ที่แล้วนี่ป่วยไป
ใช่ครับ
หลังจากวันนั้น
ก็
ซ้อมมาเต็มที่แล้วแล้ว กลับมาคิดซ้อมกี่วัน
ใช่ครับ หายหายป่วยก็อยู่ที่ค่ายตลอดครับก็ซ้อมมาตลอดเรื่อยๆทำร่างกายมาตลอดครับ
อืม ก็ซ้อมร่างกายมาตลอดเลยไฟต์นี้น้ำหนักเท่าไหร่
ครับผม ไฟนี้ต่อยร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดไม่น่ามีปัญหาเลยนะ
ครับ ใช่ครับก็น้ำหนักปกติครับ
คุมคุมกี่โล
ประมาณห้าโลครับห้าโลนิดๆครับ
โอ้ห้าโลก็ไม่ได้เยอะมากสบายสบาย
ครับ ครับ
มีลูกไหนจะไปใส่กับโฟกัสอาทิตย์นี้
ก็ต้องรอดูเกมการชกอีกทีครับ
อืมเราก็เตรียมไว้หลายลูกนะ
ครับ
เรื่องเข่าลอยอะมีโอกาสไหม
ก็ ถามว่ามีโอกาสไหมก็ต้อง รอจังหวะดีกว่าครับก็แล้วแต่จังหวะ
รอจังหวะ อืมถ้ามีจังหวะที่สามารถใส่ได้ก็
ครับ ครับถ้ามีก็จะพยายามทำให้ชมตลอดครับ
ขึ้น อืมอยู่ที่ค่ายสเดชพันธ์เนี่ย
ครับ
มีใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อมบ้าง
ก็มีพวกอานัทแล้วก็พวกพี่แหลมสิงห์ก้าวผจญตัวใหญ่ๆหลายคนครับ
เออ ข้าพเจ้ากลับมาด้วยไฟนี้อืมก็หลายๆคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายน้อง
ครับก็
อายุอานามเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นคน
กรุงเทพมหานครครับ
ฝากแฟนคลับกรุงเทพมหานครหน่อย
ครับก็ผมจ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ครับก็อาทิตย์นี้ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ผมจะทำให้เต็มที่ครับ รอเชียร์และให้กำลังใจผมด้วยนะครับครับ
พร้อมจะดับซ่าโฟกัสไหมเนี่ย
ครับก็ต้องรอติดตามครับครับก็จะทำน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้ประมาณหกสามครับ
ต้อง ครับผมน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่น้อง อืมอ่ะฝากอีกครั้งหนึ่งแฟนคลับเรา
ครับ ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามผมก็ช่วยเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับผมก็ พยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะเอาชัยชนะกลับมาค่ายให้ได้ครับ
โอเคน้องขอบคุณครับ
ครับ